กตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ สัพพังอปาราทังขมัทเมพันเต อุกาสัทวารตเยนกตัง สัพพังอปาราทังขมัทเมพันเต อุกาสังขมามิพันเต
สาธุ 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 อนุโมทามิสาธุ มาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเช สัพเพ พุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะระคังบันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะระคังบันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะระคังบันทามิสัพพโส พุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิอะระหังสาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติ